เรื่องสุดท้ายของผมครับเป็นเรื่องสถานการณ์ทางภาคใต้ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นยังยืนยันนะครับว่ากรอบในการที่จะพูดคุย เพื่อหาสันติภาพกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้นั้นก็คงยังยืนยันนะครับต่อไปว่าจะเดินหน้าต่อไป ส่วนจะมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบรายละเอียดเล็กน้อยหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของคณะที่จะไปทำการเจรจา แม้ว่าจะเกิดเหตุขึ้นในช่วงนี้แต่ก็เรียนนะครับว่าเป้าหมายที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยและหน่วยงานความมั่นคงวางไว้ก็คือจะลดเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในเขตเมือง และปัจจุบันนี้ก็ลดลงมานะครับแม้ว่าบางเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแต่ว่าในภาพรวมนั้นถือว่าลดลง และขอสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้นะครับว่าขณะนี้เนี่ยหน่วยงานความมั่นคงได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ 1,700 นาย ลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเตรียมการรับมือในช่วงการเปิดเทอมเพื่อดูแลนักเรียนบุคลากรในการศึกษาอย่างเต็มที่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นเชื่อมั่น รวมความถึงเราได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับทั้งจากทางการอินโดนีเซีย และมาเลเซียที่โดยเฉพาะมาเลเซียแม้ว่าจะเพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแต่ว่าผลการเลือกตั้งนั้นชัดเจนนะครับว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดการพูดคุยของทางการไทยและก็กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบก็เรียนนะครับว่าสำหรับผู้ที่ออกมาเรียกร้องให้ยุติการพูดคุยนั้นเรียนว่าแนวทางนี้เรายังเชื่อมั่นว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะทำให้เราเดินทางเข้าใกล้กับสันติสุขและก็สันติภาพมากยิ่งขึ้น และการพูดคุยนั้นคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในชั่วข้ามคืน อย่างฟิลิปปินส์เนี่ยต้องใช้เวลาทั้งเจรจาบนดินใต้ดินกันมากว่า 20 ปี แล้วก็เรายังมั่นใจนะครับว่าปลายปีนี้นั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับปัญหาทางภาคใต้ครับนี่ก็เป็นประเด็นที่นำเรียนในวันนี้ครับ